เวียดนามขึ้นประเทศลาว
พู้นน่ะ
ผู้ใดบ้าง
ดังแฮงแท้วะมามึงพี่น้อง
มันแห้งได้ฝน
พายุ
พายุอ่ะ
พายุพายุ นั่นน่ะเสียงฝนได้ยินบ่
พูดมันไปน้ำถนนดำ
พ่อออกไปบ่ได้นอนบ้านมื้อนี้
ในตัวเพิ่น
นอนบ้านนอนบ้านอย่าออกไป
ในตัวพี่น้อง หรือเสียงฝนดีได้เท่า
เสียงฝนขึ้น
อะไรเก็บของเลย
ไอ้ มดมันเปียกได้เหนียวไปเก็บไปนี่
นี่
โอ้ยมันบ่มาดอก สิฟ้าวไปหยัง
บ่มาดอก
หมู่บ้านมันก็จั่งซี้หลานก็บ่ตก
ไม่แล้วพอต้นไม้ปิวแล้ว
คน
ฝนเอา
ลิ้นแล้วไหม
เก็บของเก็บของเขาเมีย
เก็บเขาคนนี้ เรียกเม็ด
ฝนลงเม็ดบ่แม่น
ขนมเลียนเม็ด
ยังก็
กินไม่ได้
ขนมเรียกเม็ด
บ่ ไปโลด อันนี้ไปห้อยไว้หน้าต่าง จักหน่อยตาออกมากินข้าว
เอาไป
นั่นพ่อมันเศร้าแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยนี่ยองเดียวนี่
มันไปแล้ว
พ่อไม่ได้มึงโทรศัพท์เขียนไปมา
นี่แหละ นี่แหละแม่บอกว่าเอารถมาแล้วเป็นอย่างจังบ่เก็บขึ้น
บอเดี๋ยวพี่ไปเก็บเดี๋ยวพี่ไปเก็บจ้ะ
ไปเร็วพ่อสิไปหน้าแล้ว จอยพ่อไปแล้ว
หน้าหอ
ไป
นี่เสียตะเวนเด้อ
มาเร็วจอยมาเร็ว
เพราะว่ามื้ออื่น หาไฟดับยามมื้อเช้า
หอมยุงสิล่ะ
จะกลับมาเด้อ
ไปหน้าก็หอมกันจั่งซี้ล่ะ
พ่อ
ไปเลย
เฮ้ยพ่อ
นอนนำพ่อโลด เย้ย <laughs> เฮ็ดอืดปืดอยู่ซ้ำกันเอาโลดกับพ่อใหญ่บัดนี้
บ่หอดใจเนาะ
เอาเสียเขาใน
หอบกลับมาได้บันหอดใจเนาะ
โพดโพเนาะ
นั่นแหละ
แล้วพ่อใหญ่กลับมาส่ง
นั่นจอดแล้วนั่น
กำลังคง
ปิดบ้านไหมปิดบ้าน ปิดเลยแม่ปิดเลย
เอารถพ่อใหญ่เข้าไปไว้มาเก่าเลย
มันคือบ่ใจ
ใจบ่ถึงอ่ะย่าแม่ใครไปโรงเรียน
เอารถตาเขาไปเก็บ
แม่อย่าเพิ่งปีพี่จะถอยรถ แม่อย่าเพิ่ง
พู้นน่ะเสียงฝนเอ้ย แฮงคัก มันแฮ่งบ่ฮอดเรามันดังแต่ทางพู้น พู้นอยู่ยอมทางพู้นพี่น้องพู้น หม้องดำดำพี้แม่นแม่นหมดเลยพี้ มันแฮ่งบ่มาหาเราดอก มันแหล่แต่อยู่พู้นหม้องทางเราบ่มี ฝนนี่ล่ะเขาเอิ้นฝนตกบ่ทั่วฟ้า ยามมื้อแลง <coughs> ใหญ่ปานใดก็คือเก่าพี่น้อง ออกไปนาก่อนสิเข้ามาก็หอมพ่อใหญ่จั่งซี้ล่ะ เทิงเอื้อยเทิงน้อง
โอ้ย
ฆ่ากันละบัด มึงสิด่ากันเด้อบัดนั่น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 เห็นบ่ ผู้ใดว่าถือกัน
มานี่มานี่พี่ยืมจัก5,000นึง
ไป
เออเขาจอดดิ <laughs> โอ้ ไปควักเล่นที่ว่าเด้
แล้วแล้วมา
พวกมาแล้วมันบ่มา
<laughs> เขาคิดว่าหน้าตาเราบ่เป็นตาให้กู้ <laughs> หน้าตาซุมื้อนี้เชื่อถือบ่ได้มันสิหนีติ
คนนอกไปเขาคนในไปออก
อืม
คล่องแล้ว
มื้อเช้าแฮ่งมืดคัก
ออกได้เขาก็ได้ตัวฝ่าสาด้วยหัวเลยนะ
เอานั่นไง
ฉันจะไปสาหัวแหละขั้น
พิมพ์กวาดเฮียนลงไหมลูก
จ้าคุณแม่
เฮียนไส
นี่
ปวดแล้ว
กวาดแล้วพี่ไม่กวาด
เปิดพัดลมแม่
ปวดแล้ว
กูปิดฟังเสียงฝน
ฝนตก
หมอเสียงเฮียน
เป็นตาย่าน
เสียงเฮียนมาพาดแล้วอันนั้น พิมตันไปดูมาแล้ว
สิเสียงเฮียนแม่พานใส่เสียงฝน
เอาอีหลีพิมตันไปหอด
โอ้ยเสียมันโหลดเถอะ
เอาเสีย มึงปั่นไปไสบ่ทันได้เอาจักรยานออกไป
เอาออกไปแล้วตอนที่พ่อจ๋าอยู่ในบ้าน
แล้วพ่อจ๋าอยู่ในบ้านฝนบ่ทันได้ตกเนาะ
เราก็ติดเสียงมานานอ่ะ เมื่อพี่ถนา
บ่แล้ว บ่เชื่อคนง่ายๆเด้ ผ้าขาดมึงหันได้แม่อูเอื้อยสาหัวบ่ เอื้อยสาผมมื้ออื่นไปโรงเรียนพี่น้อง นึกว่าเสียงลม บ่กล้าออกไปข้างนอก มันย้านแสง
เดี๋ยวอาจารย์ฝน
อันนั้น ฝนพี่น้อง
เอ้ย
บ่กล้าย่างออกไป
อีบีบ
เลยถ่ายแต่ในนี่
ไปเปิดพ่อใหญ่แดงแม่กูว่ามันเราอยู่ในเฮียน
อ้าวออกไปเฮ็ดงาน
เลยถ่ายแต่อยู่ในบ้าน
บ้านบะมี่บอก เขาเมียหรอบ่ล่ะ
นั่นฮ้องหึมๆอยู่พี่น้อง ฟ้า
บัตรเด้อน่ะแต่ว่าเราบ่มาหา
ฮ้องฮึมๆมืด
ย่างมาลืมข้าวว่าเป็นหวัดกลับเมียไว้บ่คาน
เลาย้านหลานติดหวัดนำเลยฟ้าวเมีย ย่างว่าสิมาหยอกหลานนั่นล่ะ
ย่างว่าสิมาเบิ่งเห็ดน้ำใหญ่
บัดนี้โอ๊ยกูลืมคาวว่ากูอั่นบ่มีแรงว่าซั้นเลยกลับคืน
โอ้ยลืมข้าวว่าหั่น ลืมข้าวว่าเป็นหวัดว่าหั่นไปดอกว่าหั่น
ไข้ มานั่งกล่อมหลานเอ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 อยู่นี่ล่ะ
เอ๋อยู่นี่ล่ะก็ไม่น้องทิม
คิดพ้อแล้วลุกเลยบัดนี้
ก็ย่านมันนั่นหวัดติดหลานก็เลยฟ้าวเมีย
คันติดกันมาคันแม่นว่าไอน้องบีแฮ่งอยู่ยากอยู่ ยังบ่คือหมู่อยู่ทางนี้
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมาล่ะ2-3มื้อ ไปหาหมอ
มื้ออื่นหมอนัด
อนามัยแล้ว
หมอนัดมื้ออื่นว่าซั้น
หมอนัดอีกมื้ออื่นน่ะโรงพยาบาล เพราะว่า ยาเพิ่นมันสิเบิดแล้วเด้หมอนัดเพิ่น คุณได้ว่าสิได้ขึ้นทะเบียนกินยาคือได้ผู้บ้าน
ดิไปเอาอั่นความดันของแม่ของบีมันหมดบีเลยไปไข
เห็นบ่ล่ะ
มื้อเช้าเห็นก็เลยกินลงเม็ดหนึ่งอยู่ในห่อยา
เออมันอยู่ในห้องยา
มาอั่นเบิ่งอั่นยาอันที่มันเป็นรูปหัวใจดูมาแม่ว่าแม่น
บ่มันเป็นแผง มันเป็นแผงอันมันหลายแผงอยู่หั่นคือบ่เอา
บี หาบ่เห็นที่แม่นั่นบ่รู้ว่าอยู่หม้องใด
อยู่ในห่อยาคือกันอยู่ในห่อยาแต่ว่ายาม้วนนั้นแม่มันเบิดแล้ว
อ๋อ
มันสิเบิดแล้วยาม้วนคลายเส้นน่ะ
ก็เลยไปไขอยู่ในอั่นไขเบิ่งอยู่ในถุงอั่นพวกยาแก้ไมเกรนนั่นล่ะ
นั่นล่ะอยู่ในถุงยานั่นล่ะ
ก็เลยกินลงเม็ดหนึ่ง
ถุงยาคลายเส้นนำกันนั่นล่ะ อยู่ในถุงนั่นอีกถุงนึงน่ะ มันมีใบยามันเหลืองๆอยู่หั่นเอ้ยสีชมพูอยู่หั่น
มื้ออื่น มื้ออื่นก็มีหมู่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มื้ออื่นพี่น้อง เอออันนี้น้องบีถ่ายยามมื้อแลงอะเนาะ เมื่อยถ่ายมื้อละ5คลิป6คลิป เร่งพี่น้องยอดคนเบิ่งมันบ่หลายแหมน้องบีก็เลยต้องดันหลายๆคลิปเอา คนเบิ่งน้องบีมันยอดวิวมันบ่ค่อยหลายน้องบีก็เลยจำเป็นต้องลงหลายคลิป
จอย
ว่าหลายแล้วเจ้าของอันลงมือแล้วจะว่าจะคลิปเพิ่นบ่สิเบิ่งว่าสิเบิ่งคลิปใด
ก็เลยดันคลิป <laughs> ดันหลายๆพี่น้อง
เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเบิ่งคลิปใดแน่
เบิ่งซอยน้องบีแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามซอยน้องบีแหน่น้องบีดันจนสิน็อกก่อน ไอ้นี่แล้วเขาเจ้ายังถามว่าได้เงิน YouTube บ่น้องบีโอ้อยากสิบอก5 เดือนก็บ่ได้
3 เดือน4เดือนจังได้เที่ยนึง บ่ได้ซื้อปลาทูพี่น้อง3เดือน4เดือน
<laughs> ก็จั่งว่าดันนี่ล่ะนี่มันสิฮอดไสให้น้องบีนี่
โอ้วินหัว
ดันซอยน้องบีแหน่เด้อพี่น้องเห็นลงหลายๆคลิปก็เบิ่งหลายๆคลิปให้โลดเด้ออย่าเบิ่งคลิปเดียว
ไม่รู้อ่ะ
ลงหลายๆคลิปเพิ่นก็จักสิเบิ่งคลิปใดแน่แหล้ว
คันถ้ามื้อใดน้องบีลงมื้อละคลิปสองคลิปนั่นล่ะอาการบ่อาการน้องบีมันบ่ปกติมื้อ
หลาย
<laughs> บ่อันใดก็อันหนึ่งล่ะแม่น
ขี้คร้านเฮ็ดแล้ว
คันบ่เปื่อยก็อันใดอันหนึ่งอะล่ะแฮ่งลงส่ำนั้น ไปก่อนพี่น้องฟ้าฮ้องฮึมๆมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำคลิป้นี้คลิปที่ผ่านมามื้อนี้แม่ก็เก็บเห็ดก็ได้ตามคาดหวังคือเก่าแต่ว่าคนหลายกว่าเห็ดเนาะ
เอ ย คนหลาย
มื้ออื่นบ่ไปแม่นบ่
บ่
โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ ไปก่อนมื้อนี้
จักก่อน
สวัสดีจ้า